จะลงคลิปก่อน
ไม่มีสีขาวติดมา
ฮะ
ไม่มีสีขาวติดมา
สีขาวอีกหน่อย
สีขาว
อ๋อ สงสัยจะของเก่ามันมั้งนะ
ครับ
ใช้ได้ไหม
ใกล้เคียง
อ๋อแสดงว่ามันติดมาจากอันเก่าเลยใช่ไหมไอ้ขาวๆนะ
ใช่ก็เลย
ถึงว่ามันก็เลยยัดไม่เข้านะ
ใส่ไม่เข้า
ลองสตาร์ทดูนะ
ยัง
ซื้อมาตัวละ800เนี่ย แค่ของญี่ปุ่นนะไม่ใช่ของไทยเรานะ
ครับ
สตาร์ทดู มันใช้ได้ตัวนี้มันไม่ได้เสียหรอกเพราะมันเสียแค่2ตัวไง แต่ว่าเราเปลี่ยนหมดเลย
ครับผม
เนี่ย ถ้าเกิดมีใครจะเอาก็ได้นะเนี่ย เพราะว่า ของแท็กซี่มันขายตัวเท่าไหร่วะ500แต่ของแท็กซี่เนี่ยมันเป็นแบบของไทยไงใช่ไหมของ